สวัสดีค่ะพี่น้อง ค่ะมื้อนี้ก็สิมาหมกปลาซิวค่ะ ได้ปลาซิวแม่ไข่มาเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราเบิ่งส่วนผสมจ้า ส่วนผสมก็สิมีพริกจ้า หอมแดง กระเทียมเนาะจ้า แล้วก็มีตะไคร้เนาะจ้าพี่น้อง อันนี้ก็เป็นใบแมงลักหรือใบอีตูจ้า รสดีเด้อพี่น้อง รสดี แล้วก็ต่อไปก็เป็นเกลือจ้าพี่น้อง อันนี้ก็เป็นปลาซิวจ้า ไปตึกสะดุ้งได้ปลาซิวแม่ไข่ตัวใหญ่ๆเลยจ้ะพี่น้อง เบิ่งเอา เนี่ยค่ะ ปลาซิวตัวใหญ่ๆจ้า ค่ะ ต่อไปเนาะ เราก็สิมาเตรียมหั่นตะไคร้เนาะค่ะพี่น้อง เอาตะไคร้ค่ะ มาซอยนะจ้ะพี่น้อง ซอยเพื่อเอาไปตำเนาะค่ะ เอาไปตำให้พอหยาบๆเนาะพี่น้องเนาะ ซอยไปเรื่อยๆจนเสร็จเนาะจ้ะพี่น้อง ค่ะ ซอยตะไคร้เสร็จแล้วต่อไปก็สิเอามาตำเนาะจ้ะพี่น้อง ตำพอหยาบๆเนาะ บ่ต้องละเอียดจนเกินไป พอหยาบๆจ้า ตำตะไคร้เสร็จแล้วต่อไปก็จะเอาหอมแดงตะไคร้เนาะค่ะ แล้วก็พริกเนาะค่ะ ลงไปตำรวมกันเนาะจ้ะ ตำเสร็จแล้วก็สิได้เป็นหน้าตาจั่งซี้ค่ะ ต่อไปเรามาเตรียมหมกกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ ตั้งหม้อเนาะค่ะ ใส่ปลาซิวลงไปจ้า อย่าเพิ่งเปิดแก๊สเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ปลาซิวลงไปแล้ว ต่อไปคุณแม่ก็จะเตรียมปรุงรสเนาะค่ะ ปรุงรสก่อนเนาะ ปรุงรสด้วยรสดีค่ะ ตามด้วยนะคะ เกลือค่ะ เกลือนิดหน่อยจ้าพี่น้อง ต่อไปก็ใส่เครื่องแกงที่ตำเนาะค่ะ ลงไปค่ะ ก็สิมีตะไคร้เนาะค่ะ กระเทียม แล้วก็หอมแดงเนาะค่ะ ก็สิคลุกเคล้าให้ส่วนผสมให้เข้ากันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็จะเติมน้ำนิดหน่อยเนาะ เพราะว่ามื้อนี้คุณแม่หมกแบบว่าหมกใส่หม้อเนาะจ้ะ ก็จะเติมน้ำกะว่าให้มันสุกพอดีเนาะค่ะ ก็กะเอาเนาะ เสร็จแล้วคุณแม่ก็จะใส่ใบแมงลักนะคะ เพิ่มความหอมด้วยใบแมงลักเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน ค่ะพี่น้อง คนเสร็จเรียบร้อยเนาะค่ะ ต่อไปก็สิเปิดแก๊สเนาะค่ะ ใช้ไฟอ่อนในการหมกเนาะค่ะ แม่ใช้ไฟอ่อนในการหมก เสร็จแล้วก็ปิดฝาหม้อไว้เด้อพี่น้อง หมกไว้จั่งซี้ค่ะ หมกไปเรื่อยๆเนาะค่ะ เนี่ยค่ะ ก็สิเป็นหน้าตาจั่งซี้ค่ะพี่น้อง คอยสังเกตเนาะค่ะ คอยสังเกตเปิดฝาหม้อเบิ่ง สังเกตว่าน้ำบกก็เป็นใช้ได้ อันนี้น้ำบ่ทันได้ลดเนาะจ้ะ เดี๋ยวเราก็สิหมกต่อเนาะค่ะพี่น้อง หมกต่อจนว่าน้ำเขาลดเนาะค่ะ จ้ะพี่น้อง เนี่ย หมกปลาซิวน้ำลดแล้วจ้ะพี่น้อง ก็เป็นหน้าตาจั่งซี้ค่ะ หมกปลาซิวแบบหมกใส่หม้อเนาะค่ะ เนี่ยค่ะ น้ำลดก็เป็นใช้ได้ ตักพร้อมเสิร์ฟได้เลยจ้ะพี่น้องเนาะ ก็เป็นเมนูเฮ็ดกินง่ายๆเนาะค่ะ ก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งเนาะจ้ะ มักบ่มักก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ